คิดช่า
เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่หนึ่งเอียงคอเราไปทางด้านซ้ายค้างไว้ก่อน4 วินาทีแล้วสลับด้านขวา1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปท่าที่สองกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สองชูมือขึ้นจับมือให้ชิดกันแล้วก็เอนตัวไปทางซ้ายสลับขวา1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปท่าที่3กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สามกางแขนออกแล้วก็จงหงายมือหมุนไปทางซ้ายและขวาสลับกัน8 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปท่าที่4กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สี่กางขาออกเอามือจับที่เอวหมุนไปทางซ้ายและขวาฝั่งละ4 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 เตรียมตัวไปท่าที่ 5 กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่ 5 นำมือเราจับไปบนหัวเข่าไม่หมุนเข่าแต่ย่อขึ้นลงทำให้ครบ8 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 เตรียมตัวไปท่าที่ 6 กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่ 6 กางขาออกยกมือขึ้นสองข้างค่อยๆเอามือแตะที่พื้นแล้วนับ1 ถึง 8 1 2 3 4 5 6 7 8 เตรียมตัวไปทำท่าที่ 7 กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่ 7 ให้งอเข่าไปทางด้านซ้ายนับถึง 8 แล้วสลับไปทางด้านขวา 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 เตรียมตัวไปท่าที่ 8 กันเลยท่าสุดท้ายแล้วนะ เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่ 8 หายใจเข้ายกมือขึ้นสองข้างหายใจออกเอามือลงทำช้าๆ4 ครั้ง 1 2 3 4 นี่คือท่าวอร์มร่างกายให้ร่างกายตื่นตัวถ้าทำได้ทุกๆวันร่างกายเราจะพร้อมออกกำลังกาย
คิดช่า
กิจกรรมที่ 1 วิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวาง ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมที่ 1 นะคะ วิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวางวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกรวยเห็นไหมคะ คุณครูจะมีกรวยมาตั้งไว้ แต่ถ้าเด็กๆที่บ้านไม่มีกรวย ไม่ต้องกังวลนะคะ ให้เด็กๆนำขวดน้ำหรือสิ่งของนะคะที่สามารถนำมาวางให้เป็นสิ่งกีดขวางได้มาวางเป็นจุดๆให้เราวิ่งซิกแซกอ้อมกรวยแบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลย เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้ดูนะคะคุณครูก็จะเริ่มวิ่ง เห็นไหมคะ คุณครูจะวิ่งสลับเป็นวิ่งซิกแซกอะค่ะ วิ่งไปวิ่งมา วิ่งกลับมาด้วยนะ เมื่อวิ่งกลับมาแล้วค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆวิ่งไปวิ่งกลับแบบนี้5รอบนะคะ และอย่าลืมอัดวิดีโอมาด้วยนะ เห็นไหมคะ กิจกรรมที่1ของเราวิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวางไม่ยากเลย ต่อไปนะคะ กิจกรรมที่2 กระโดดกระต่ายขาเดียวไปข้างหน้า กิจกรรมนี้ก็ไม่ยาก เป็นกิจกรรมที่2แล้ว กิจกรรมกระโดดกระต่ายขาเดียวไปข้างหน้า เห็นไหมคะ เป็นรูปกระต่าย เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้ดูนะคะ การยกขา เราจะยกขาไปด้านหลังนะคะ เห็นไหมเอ่ย เราจะไม่ยกมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ หรือเราจะไม่ดีดไปด้านหลังให้สูงเกิน นะคะ เราจะยกให้พอประมาณ และเราดูมือนะคะ แขนของคุณครูจะไม่กางขึ้นด้วย เราจะไม่กางแขนนะคะ เวลากระโดด เราจะปล่อยแขนไว้ข้างลำตัวให้ ฝึกการทรงตัวนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้ดูนะคะ เราก็จะกระโดดไปด้านหน้าเห็นไหมคะ กระโดดออกมาเป็นด้านหน้าเลยเป็นเส้นตรง เป็นไงคะ ยากไหม สังเกตที่ขาคุณครูนะคะ ขาของคุณครูไม่ได้ยกสูงเลย แล้วก็ไม่ได้ยกมาด้านหน้ายกไว้ด้านหลังนะคะ นี่คือกิจกรรมที่2แล้วนะคะ ฝากไว้ด้วย ทำแล้วก็อัดวิดีโอให้คุณครูดูด้วยนะคะ ต่อไปกิจกรรมที่3 เดินต่อเท้าไปข้างหน้า สำหรับกิจกรรมที่3แล้วนะคะ กิจกรรมนี้ก็ไม่ยากเลย เป็นการฝึกเดินต่อเท้าคุณครูจะสาธิตให้ดู ให้เดินเอาส้นเท้านะคะ ชนกับปลายเท้าสลับกันไป เดินสลับสลับกันไปแบบนี้ค่ะ ไปด้านหน้า เราจะไม่กางแขนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้ดู ดูนะคะ เราจะเดินเป็นเส้นตรงนะคะ สักประมาณ 2-3 เมตร เดินให้ปลายเท้า ชนส้นเท้าอะค่ะ ส้นเท้ามาให้ เป็นให้เดินให้มันชนส้นเท้าอะค่ะ และเราจะไม่มองพื้นนะคะ เราจะเดินเป็นเส้นตรง เห็นไหมเอ่ย เราก็จะเดินแบบนี้ค่ะ ประมาณ 2-3 เมตรนะคะ กิจกรรมเดินต่อเท้าไปข้างหน้าก็เป็นกิจกรรมที่3แล้วก็ไม่ยากเลยเห็นไหมคะ เมื่อทำครบทั้ง3กิจกรรมแล้วนะคะ ให้เด็กๆอัดวิดีโอกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ